อย่าเชื่อ ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง นะโมพุทธายะ นะมะพัทธะจะภะกะสะ สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้จะมาพิสูจน์กันค่ะว่าเส้นชีวิตสั้นจะตายเร็วจริงไหม เพราะมีหลายคนสงสัยและรู้สึกไม่สบายใจ หรืออาจจะโดนหมอดูทักมานะคะ หมอนุชเองอยากมาแชร์นะคะ จากประสบการณ์การดูลายมือพิสูจน์ได้ว่าการที่มีเส้นชีวิตสั้นจะทำให้ตายเร็วนั้นไม่ไม่จริงเสมอไป ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีเส้นชีวิตสั้นนะคะ มักจะเป็นคนที่ชอบทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ชอบอะไรจำเจ และมักจะใจร้อน ความอดทนจะน้อยกว่าคนทั่วไป คนที่มีเส้นชีวิตสั้น จึงมักจะมีการเปลี่ยนงานบ่อย หรือโยกย้ายงานบ่อย งานที่เหมาะสมก็จะเป็นงานท้าทาย งานที่เป็นจ็อบๆ หรือเป็นโปรเจกต์ไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างของลายมือของท่านผู้นี้กันนะคะ ซึ่งเจ้าของลายมืออายุประมาณ ห้าสิบสี่ ปีก็ไม่น้อยเลย และท่านผู้นี้มีการโยกย้ายงาน เปลี่ยนไปแต่ละจังหวัดเนี่ยประมาณ สี่ ครั้งได้นะคะ ปัจจุบันก็ใกล้เกษียณแล้ว เห็นไหมล่ะคะว่าการที่ลายมือสั้นก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะอายุสั้นเสมอไป ซึ่งความยืนยาวของของคนเราเนี่ยก็จะขึ้นกับวิบากกรรมที่ทำมาในอดีตและปัจจุบัน อดีตเราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่เราสามารถทำปัจจุบันให้ดีได้ ถ้าทุกท่านอยากจะมีอายุยืน ก็ขอให้รักษาศีลข้อหนึ่งให้ได้ ก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ และก็ไม่อาฆาตแค้นใครนะคะ แล้วก็ในเรื่องของร่างกายเองเราก็ต้องเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ นอกจากนั้น นอกจากกายแล้วเราก็ต้องดูแลใจให้มีความสุขนะคะ อย่าเครียด เพราะว่าความเครียดก็จะเป็นบ่อนทำลายสุขภาพเช่นกัน ชะตาชีวิตฟ้าลิขิต ความตายมาเยือนได้ทุกเมื่อ จงใช้เวลาและชีวิตด้วยความไม่ประมาท ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ